คุณผู้ชมครับไปต่ออีกเรื่องหนึ่งวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของเสาไฟกินรีมาฝาก
ค่ะ
เรื่องของการสอบสวน เรื่องของการดำเนินคดีนะครับ เสาไฟกินรีที่อบต.ราชาเทวะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนติดตามข้อมูลเนี่ยซับซ้อนพอสมควร แต่คาดการณ์ว่าอีกไม่นานเนี่ยจะได้ข้อเท็จจริงมาแล้วครับ พันตำรวจเอกสมยศร่มสนนะครับรองผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือว่าปปป.ล่าสุดเนี่ยท่านเปิดเผยว่าตอนนี้ได้เข้าสอบสวนข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะเพิ่มอีกอย่างน้อย 6 คนแล้วนะครับสอบสวนที่ว่านี่คือไปสอบสวนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดซื้อเสาไฟกินรี ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยกำหนดขอบเขตมีเจ้าหน้าที่ตรวจรับคือทุกขั้นตอนเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่ามีการให้ข้อมูลที่ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากครับแต่ว่าณวันนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นได้ ในส่วนของคดีตอนนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรครับแต่ก็ยอมรับว่าคดีนี้เนี่ยมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรแต่พนักงานสอบสวนสามารถดำเนินการได้แต่อาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เสาไฟกินรีที่ราชาเทวะ